สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเปียกพามาดูฝนตก <laughs> ฝนตกลมมา ลมแรงนะคะ แต่ความจริง มันก็มีเสียงฟ้าร้องเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็มีเบานะคะ แล้วก็มันไม่ได้ร้องบ่อย ป้าก็เลยอยากจะถ่ายภาพฝนตกนะคะ ตรงนี้ป้านั่งอยู่หน้าต่างในบ้านมันก็จะมองไม่ชัดเท่าไหร่ มันมีลูกกรงกั้นอยู่นะคะ เพราะว่าป้าไม่กล้าที่จะเอาโทรศัพท์ออกไปนอกลูกกรงเหมือนทุกครั้งที่ถ่ายค่ะ ตอนนี้ขอถ่ายอยู่ในบ้านนะคะ นี่มีนกพิราบมันมาเกาะที่นี่ด้วย นกพิราบมันก็จะมาเกาะ แอบมาทำรังอยู่ที่นี่บ่อยๆเลยนะคะ เนี่ยป้าก็คุณลุงก็รื้อรังของมันออกไปบ่อยๆนะคะ แต่มันก็ยังอุตส่าห์จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ฝนตกฝนตก ความจริงหลังจากที่ส่งงานเสร็จนะคะ ป้าตั้งใจจะขึ้นไลฟ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตั้งใจจะขึ้นตอนบ่ายนี่แหละ มันก็เลยเหมือนฝนจะตก และมันก็ตกจริงๆด้วยนะคะ ป้าก็เลยมาถ่ายคลิป ดูบรรยากาศของฝนบ้าง ฝนตกนี่มันบรรยากาศดีที่สุดเลยนะคะ ลมพัดลมพัด ดูลมพัดใบไม้ปลิวไสว อันนั้นก็ปลายของต้นติ้วนะคะ ปลายของต้นติ้ว แล้วก็ต้นเต่าร้างนะคะ เต่าร้างแล้วก็มีฟ็อกเทลด้วยอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ ให้พามาดูบรรยากาศแต่ป้าไม่เปิดกระจกนะ ถ้าเปิดนี่มันก็อาจจะมีบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเหมือนฝนโหเปิดหน้าต่างมันก็ได้ยินเสียงชัดขึ้นสิคะเนี่ย เปิดหน้าต่างก็ได้ยินเสียงชัดขึ้น แล้วก็ได้สัมผัสกับละอองฝนด้วยนะคะ แต่ก็คงจะสัมผัสเยอะๆไม่ได้นะคะละอองฝนเดี๋ยวจะไม่สบายนะ เพียงแต่เปิดออกมาให้สัมผัสกับบรรยากาศได้ยินเสียงฝนตกดังเสียงรังแรงนะคะ แล้วก็ได้เห็นลมพัดใบไม้ชัดเจนขึ้น นี่เลย นี่เลย แต่คุณลุงก็ไปทำงานยังไม่กลับมาเลยนะคะ วันนี้คุณลุงน่าจะมีพิธีสองพิธีนะคะ โอ้โหลม ปิดเลย ปิดเลย <laughs> ฝนสาดนะคะ ฝนสาดเข้ามาโดนโทรศัพท์ เดี๋ยวกล้องเสียหาย เดี๋ยวป้าเปียกไม่สบายด้วยแหละนะคะ กำลังพูดถึงว่าคุณลุงไปทำพิธีสองพิธีในวันนี้ก็คือพิธีแต่งงาน แล้วก็น่าจะเป็นพิธีขาวดำด้วย นี่แหละป้าเปียกเคยพูดอยู่เสมอว่า ชีวิตคนเราก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนที่เพิ่นว่าเนาะ มีวาระเกิด มีวาระเติบโต มีวาระเจ็บป่วย มีวาระหายป่วย มีวาระหนุ่มสาว มีวาระแก่ชรา แล้วก็มีวาระตายนะคะ ก็พูดเลยว่ามีวาระเกิดวาระตายนั่นเองนะคะ วันนี้ตอนเช้ามีพิธีแต่งงานนะคะ ประกอบพิธีแต่งงานให้กับคู่บ่าวสาว แต่ตอนบ่ายพี่น้องโทรตามตั้งแต่เช้าแล้วล่ะว่าพี่น้องเสียชีวิต ตอนบ่ายคุณลุงก็ต้องไปทำพิธีขาวดำ ขาวดำนี้น่าจะหลายวันด้วยนะคะ เหมือนทุกครั้งนะคะ ก็มีการเตรียมโน่นนี่นั่น กว่าที่จะไปสุสานก็น่าจะ 2-3 วันเป็นอย่างน้อยนะคะ ก็จะมีวันแข็งวันไม่แข็งวันสะดวกไม่สะดวกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ถ้าพี่น้องเตรียมทันนะ พรุ่งนี้อาจจะไปสุสานได้นะ เพราะว่าวันอังคารก็บอกว่าจะเป็นวันแข็งอีก ต้องรอวันพุธแบบนี้นะคะ หรือวันพุธแข็งไม่เหมาะที่จะไปสุสานอะไรป้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะคะ นี่แหละ คุณลุงก็เลยยาวเลยนะคะ วันนี้อาจจะถึงค่ำด้วยนะคะ กว่าที่จะพิธีแรกนี้น่าจะเป็นพิธี เขาเรียกว่าอะไร ป้าก็ไม่แน่ใจ บรรจุนะคะ บรรจุศพลงโลงนะคะ แล้วก็ปรึกษาหารือให้คำปรึกษากับพี่น้องเจ้าภาพหรือญาติพี่น้องว่าจะทำยังไงดี มันอยู่ที่เจ้าภาพจริงๆนะคะ ว่าจะทำในระดับไหนนะคะ คุณลุงก็คืออาจารย์เพิ่นเป็นผู้ประกอบพิธี เป็นหลวงพ่อนะคะ ที่จะประกอบพิธี ก็เล่าสู่กันฟัง พอพูดถึงคุณลุงก็เล่าสู่กันฟังยาวเลยนะคะ ว่าคุณลุงไปทำอะไรนะวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันนะคะ ป้ากลับมาดึกนะคะ เมื่อคืนนี้กลับมาถึงเกือบ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่านะคะ ที่กลับมาถึงบ้าน ตอนแรกป้าตั้งใจจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ เมื่อคืนนี้ แต่ว่าพอมาถึงก็เก็บของก็นู่นนี่นั่น ทำไปทำมาก็ดึกเลยนะคะ แล้วคุณลุงก็เหนื่อย คุณลุงก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เมื่อคืนนี้ แต่เมื่อเช้านี้คุณลุงก็ขึ้นไลฟ์นะ ก่อนที่จะออกไปทำงาน คุณลุงก็ขึ้นไลฟ์ให้ไลฟ์หนึ่ง ป้าก็ตั้งใจจะขึ้นไลฟ์หลังเที่ยงนะคะ บ่าย แต่ว่ามันนี่แหละนะคะ เหมือนป้าเล่า มันเหมือนฝนจะตก ป้าเลยไม่แน่ใจ ก็เลยยังไม่ขึ้น มันก็ตกจริงๆด้วย พอมันตกป้าก็คว้าโทรศัพท์มาถ่าย เพราะเห็นว่าไม่มีฟ้าร้องเนาะ แต่เห็นมันลมพัดแรงมากเลยค่ะ ตอนแรกอะ ลมพัดแรงมากเลย ป้าก็เลยอยากจะถ่ายภาพเอาไว้นะเนาะ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ปลายไม้นี่โน้มเลยนะคะ แล้วปลายต้นแก้วต้นโมกที่อยู่ไม่สูงก็สะบัดเลยนะคะ เมื่อสักครู่ตอนแรกนะคะ ทางศาลาพักร้อนหรือที่ป้าเปี๊ยกเรียกว่าลานเพลินก็มีฝนหนาแน่นเหมือนกันนะคะ มีฝนหนาแน่นเหมือนกัน มองออกไปตรงที่ทุ่งนาของพี่น้อง รู้สึกฝนเม็ดหนามากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำแฉะน้ำขังที่โคนต้นไม้แล้วนะคะ ถ้าตรงไหนระบายไม่ทัน ก็ต้องรีบหาทางระบายให้ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็ ต้นไม้รากของต้นไม้ของเราที่แช่นานๆมันก็จะตายได้เหมือนกันนะคะ น้ำเยอะเกินไปก็ไม่ดี น้ำน้อยเกินไปแห้งแล้ง ต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาตาย ก็ต้องอยู่กันไปดูแลกันไปเดินบนทางสายกลางนะคะ เอาบนความพอดี เมื่อมันไม่มีความพอดีมันแฉะมันแช่เกินไปนะคะ น้ำแช่ขังเราก็ต้องช่วยต้นไม้โดยการเอาดินมากลบที่โคลนให้มันน้ำดินมากลบที่โคนของต้นไม้นะคะ ไม่ให้น้ำมันแช่ขังเยอะเกินไป แล้วพอมันหน้าแล้งแห้งแล้งใช่ไหมคะ น้ำรถก็ไหลหนีหมด แล้วก็ต้องทำคันกั้นดินให้น้ำมันอยู่ มันหล่อเลี้ยงอยู่ที่บริเวณต้นไม้ให้ได้แบบนี้นะคะ ก็คนทำสวนนี่เหนื่อยนะ ป้าทำมาตั้งแต่นานหลายปีกับคุณลุง ตั้งแต่อายุประมาณ 30 กว่าปีก็เริ่มทำปลูกต้นไม้ทำสวนทำอะไรมาแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆควบคู่กับการทำงาน มันมีทั้งเราได้ตังค์ด้วย ได้ขายด้วยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ได้แจกให้พี่น้องผองเพื่อนได้กินได้ความสวยงามได้ความชื่นใจ ความสุขทางใจของตัวเองด้วยการที่มีต้นไม้พูดถึงความสุขทางใจต้นไม้ป้าก็ค่อนข้างเป็นห่วงช่อดอกของเพชรหึงเสียแล้วนะคะเนี่ย ถ้าตกบ่อยๆ ถ้าแฉะเกินไปจะเป็นอย่างไรหนอกับช่อดอกของเพชรหึงที่กำลังแทงช่อดอกเยอะๆตรงนั้นนะคะ กระถางหน้าลานเพลินตรงนั้นที่ป้าบอกว่า คุณลุงบอกว่ามีตั้ง 11 ช่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้มี2ช่อใหญ่ที่บานแล้วก็มีนี่นะคะ หวังว่านะ หวังว่าจะไม่แฉะจนไม่บานนะเนี่ย ป้าก็ลุ้นมากเลยนะ อะไรที่เยอะเกินไปก็ไม่ดี อย่างเช่นฝนเนี่ยเนาะ ตกเยอะเกินไปน้ำเยอะเกินไปก็ไม่ดี ถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ดี ยังไงก็ขอให้ชีวิตของพวกเรานะคะ อยู่บนความพอดี อะไรที่มันไม่พอดีก็ปรับให้มันเกิดสมดุลนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้สั้นๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเปียกบ้างเด้อ กระท่อมชมจันทร์ channel ฝากไว้ด้วยรักและห่วงใยนะคะ สวัสดีค่ะ